สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับคุณครู ChinJang เหมือนเดิม วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ของเรา เรามาพบกันในหัวข้อเรื่อง โจทย์ปัญหาระคนซึ่งเป็นคลิปที่1นะโจทย์ปัญหาระคนทำอย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมกันได้เลยครับโจทย์ปัญหาระคน เริ่มจากการบวกลบคูณหารระคนคืออะไร โจทย์ที่มีเครื่องหมายในข้อเดียวกันและมีการจัดกลุ่มการคำนวณโดยใส่เครื่องหมายวงเล็บ ให้เรียงลำดับการคำนวณโดยหาคำตอบในวงเล็บก่อน นั่นหมายความว่า <coughs> โจทย์1ข้อเนี่ยถ้ามีเครื่องหมายมากกว่า1เครื่องหมายจะเรียกว่าระคน โอเคไหมครับ ตัวอย่างเช่น 560 บวก 15 คูณ 25จากโจทย์ข้อนี้ครับมีเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายคูณเป็น2เครื่องหมาย แสดงว่าเป็นโจทย์ระคนเราต้องเริ่มทำในวงเล็บก่อน ก็จะได้เป็น 15 คูณ 25 เท่ากับ 375 แล้วนำไปรวมกับ 560 จะได้เป็น 935 ดังนั้น 560 บวกวงเล็บเปิด 15 คูณ 25 เท่ากับ 935 ครับผมอีกสักอันนึงวงเล็บเปิด 1,200 หาร 30 วงเล็บปิดคูณ 27 เราเห็นเครื่องหมายกี่อัน 2 อันใช่ไหม คูณและหารนะครับเราต้องเริ่มทำในวงเล็บก่อนก็คือ 1,200 หาร 30 อันนี้เท่ากับ 40 แล้วนำ 40 ไปคูณกับ 27 ได้เป็น 1,080 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 1,080 ครับผม ไปต่อนะ วันแรกร้านค้าขายหนังสือได้เงิน 3,927 บาท วันที่2ขายหนังสือราคาเล่มละ 38 บาท ได้อีก 92 เล่ม รวม 2 วันร้านค้าขายหนังสือได้เงินเท่าไหร่ เริ่มจากทำความเข้าใจโจทย์ โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร การขายหนังสือ ร้านค้าขายหนังสือกี่วัน 2 วันนั่นเอง วันแรกขายหนังสือได้กี่บาท 3,927 บาท โจทย์บอกหรือไม่ว่าวันที่ 2 ขายหนังสือได้กี่บาท ไม่ได้บอกนะครับ โจทย์บอกอะไร เกี่ยวกับการขายหนังสือในวันที่ 2 ขายหนังสือได้ 92 เล่ม ราคาเล่มละ 38 บาท คำถามคือ รวม 2 วันขายหนังสือได้เท่าไหร่ วางแผนกัน สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือการหาจำนวนเงินที่ขายหนังสือได้ในวันที่ 2 การขายหนังสือได้ในวันที่ 2 ต้องนำไปคูณก็จะเป็น 92 คูณ 38 แล้วก็นำเงินทั้งสองมารวมกันนั่นเอง ลงมือทำครับ วันที่ 2 ขายหนังสือได้เล่มละ 38 บาท ขายได้ 92 เล่ม วันที่ 2 ขายหนังสือได้เงิน 3,496 บาท และวันแรกขายได้เงิน 3,927 บาท รวม 2 วันขายหนังสือได้เงิน เอามารวมกันนั่นเอง ก็จะได้เป็น 7,423 บาท ตอบรวม 2 วันขายหนังสือได้เงิน 7,423 บาท ตรวจคำตอบ ดูความสมเหตุสมผลของคำตอบนะ สมมุติว่าขายหนังสือได้ 100 เล่ม เพื่อให้คิดง่ายเหมือนเดิมนะครับ ราคาเล่มละ 38 บาท ได้เงินเป็น 3,800 บาท รวมกับเงิน 3,927 ที่ได้ในวันแรกก็จะได้ไม่เกิน 8,000 บาท แต่คำตอบที่ได้ก็คือ 7,423 บาท แสดงว่าสมเหตุสมผล ตรวจคำตอบโดยคิดย้อนกลับ ว่าวันที่ 2 ขายหนังสือได้เท่าไหร่ เอาคำตอบของเราคือ 7,423 ตั้ง ลบกับวันแรกก็คือ 3,927 ได้ 3,496 แล้วนำ 3,496 มาหารกับ 38 ดูซิว่าจะได้ เท่ากับหนังสือไหม ซึ่งมันเท่ากับ 92 นั่นคือจำนวนหนังสือนะครับ ดังนั้น 7,423 จึงเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง โรงละครมีบัตรเข้าชมละครราคาใบละ 300 บาท อยู่ 350 ใบ และบัตรเข้าชมละครราคาใบละ 500 บาทอยู่ 150 ใบ รอบนี้ขายบัตรได้ทั้งหมด โรงละครมีรายได้เท่าไหร่ ตัวละครก็คือบัตรราคาใบละ 300 บาท และบัตรราคาใบละ 500 บาท ซึ่ง 300 บาทได้ 350 ใบ และ 500 บาทได้ 150 ใบ แสดงว่าราคารวม ของ 300 บาทก็คือ 350 คูณ 300 และราคารวมของ 500 บาทก็คือ 150 คูณ 500 ดังนั้น ถ้าเราอยากรู้ว่าโรงละครมีรายได้เท่าไหร่ต้องนำทั้งสองมา รวมกัน ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 350 คูณ 300 ขอมารวมกับ 150 คูณ 500 มาดูวิธีทำกันบ้าง โรงละครมีบัตรเข้าชมละครอยู่ 350 ใบ ราคาใบละ 300 บาท ถ้าขายบัตรได้หมดจะมีรายได้ 350 คูณ 300 เท่ากับ 105,000 บาท ต่อไปนะ บัตรราคาใบละ 500 บาทมีอยู่ 150 ใบ ซึ่งราคา 500 บาท ถ้าขายหมดก็จะเป็น 150 คูณ 500 ก็จะเป็น 75,000 บาท โรงละครมีรายได้ก็นำมารวมกันก็คือ 105,000 รวมกับ 75,000 เท่ากับ 180,000 บาท ตอบรอบนี้ขายบัตรได้ทั้งหมด โรงละครมีรายได้ 180,000 บาท <coughs> ต่อไปนะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนหญิงมากกว่านักเรียนชาย 145 คน ถ้าโรงเรียนมีนักเรียนหญิง 780 คน โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน ตัวละครมีนักเรียนชาย นักเรียนหญิง ซึ่งเขาบอกว่านักเรียนหญิงมีมากกว่านักเรียนชาย ซึ่งมากกว่าอยู่ 145 คนอันสีเขียวอ่อนของครูก็เลยกลายเป็น 145 คน และนักเรียนหญิง 780 คน แสดงว่ามีนักเรียนชายทั้งหมด 780 ลบกับ 145 เห็นไหม เอาก้อนนักเรียนหญิงไปลบกับส่วนต่างที่มันเกินออกมา ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ นี่เอานักเรียนชายรวมกับนักเรียนหญิง ได้เท่าไหร่ครับทำในวงเล็บก่อน 780 ลบ 145 เท่ากับ 635 นั่นเองนำ 635 บวก 780 เท่ากับ 1,415 ดังนั้นจึงตอบโรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมด 1,415 คนเป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับการเรียนโจทย์ปัญหาระคนวันนี้ คุณครูหวังว่าเราจะมีความสุขกับการเรียนวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ